สวัสดีครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนนะครับ จงหาผลคูณของจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย นะครับ ทีนี้มา เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่ารูปอย่างง่ายก่อนว่าไอ้คำว่ารูปอย่างง่ายเนี่ยมันคืออะไรนะครับ รูปอย่างง่ายเป็นการจัดรูปของผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินการของเลขยกกำลัง ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ และฐานที่เป็นจำนวนเดียวกัน จะมีนิพจน์เดียวกัน นะครับ ลักษณะนี้ก็คือ ยุบรวมมันให้เป็นเลขยกกำลังตัวเดียวนะครับ และเลขชี้กำลังเป็นบวกนะครับ ซึ่งสมบัติของเลขยกกำลังที่เราทราบกันดีนะครับ ในเบื้องต้นตอนนี้คือ หนึ่ง ก็คืออย่างแรกเลยคือถ้ามี a ถ้ามี a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n แบบนี้ เลขยกกำลังคูณกันมีฐานเหมือนกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะครับ เลขยกกำลัง คูณกันที่มีฐานเหมือนกัน ให้นำเลขชี้กำลังมา บวกกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ลบห้ายกกำลังเจ็ดคูณกับลบห้ายกกำลังลบสาม เด็กๆก็ดูครับว่าฐาน เลขยกกำลังสองตัวเนี้ย เลขยกกำลังสองตัวเนี้ยครับ มีฐานเท่ากันหรือไม่ มีฐานเท่ากันหรือไม่ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าโอเค มีฐานเท่ากันถูกไหมครับ มันคือมีฐานลบห้าเหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นครับ ลบห้า ยกกำลังเจ็ด คูณกับ ลบห้ายกกำลังลบสาม เด็กๆดูนะครับว่าโอเคมีฐานเท่ากันใช่ไหมครับ ถ้ามีฐานเท่ากันแบบนี้นักเรียนสามารถ ทำกันได้เลยครับ นำเลขชี้กำลังมา บวกกันได้เลยก็คือเจ็ด บวกด้วยลบสาม เห็นนะ ฐานเหมือนกันคือฐานเป็นลบห้าเหมือนกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ลบห้ายกกำลังเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดบวกลบสามก็ได้ยกกำลัง สี่ ยกกำลังสี่แบบนี้ นั่นหมายความว่าข้อนี้สามารถตอบได้ก็คือ ลบห้ายกกำลังสี่ หรือมีหรือด้วยเด็กๆมองออกไหม จากข้อสังเกตนะครับ จากข้อสังเกต ข้อสังเกตที่คุณครูเคยให้ไว้ ข้อสังเกตนะครับ คือถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่ เลขยกกำลังมีเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ไม่ว่าฐานมันจะเป็นบวกหรือฐานจะเป็นลบ ผลลัพธ์ของมันจะมีค่าเท่ากันนะครับ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ไม่ว่าฐานจะเป็นเลขคู่หรือเอ๊ะฐานจะเป็นจำนวนเต็มบวก เอ๊ะฐานจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มอย่างเดียวนะครับ ฐานจะเป็นบวกหรือเป็นลบผลลัพธ์เท่ากัน เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะครับ ไม่ว่าฐานจะเป็นบวกหรือเป็นลบผลลัพธ์จะเท่ากัน นั่นหมายความว่าเนี่ยครับข้อนี้ยกกำลังสี่เลขชี้กำลังเป็นสี่หมายความว่าฐานตัวนี้ครับที่เป็นลบห้าเนี่ยจะเป็นห้าหรือเป็นลบห้าก็ได้ เพราะฉะนั้นอีกอันนึงอาจจะตอบได้ว่าเป็นห้ากำลังสี่ก็ได้ครับ เป็นห้ากำลังสี่ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นตอบด้วยสอง สองแบบนะครับ ตอบด้วยสองแบบผลลัพธ์เท่ากันนะ มาดูข้อถัดไปครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สาม ข้อที่สอง เจ็ดกำลังหกคูณกับเจ็ดกำลังสิบเอ็ดอ่ะอันนี้ก็ไม่ยากครับ เด็กๆมองกันเลยว่ามันเป็นการคูณกันของเลขยกกำลัง เป็นการคูณกันของเลขยกกำลัง เลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเจ็ดยกกำลังหกคูณกับเจ็ดยกกำลังสิบเอ็ดแบบนี้มีฐานเหมือนกันแล้ว มีฐานเหมือนกันแล้ว ให้นำเลขชี้กำลังมาทำไมกันได้เลยครับ ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ก็จะเป็นเจ็ดยกกำลังหกบวกสิบเอ็ดก็จะกลายเป็นเจ็ดยกกำลังสิบเจ็ดโอเคนะครับ เพราะนั้นแบบนี้ก็ตอบได้เลยครับว่าตอบเจ็ดยกกำลังสิบเจ็ดไม่สามารถเปลี่ยนฐานเป็นตัวที่ติดลบได้นะครับ เพราะเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่นะ ไม่เหมือนกับตะกี้นะครับ มาดูข้อสามต่อเลยครับ ข้อสาม เศษสามส่วนห้ายกกำลังสามคูณเศษสามส่วนห้ายกกำลังห้าอย่างที่ครูเคยบอกนะครับว่านักเรียนอาจจะผิดพลาดได้ตรงที่ว่าถ้านักเรียนไม่เขียนวงเล็บความหมายเปลี่ยนเลยนะ ถ้าไม่เขียนวงเล็บความหมายเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสามส่วนห้ายกกำลังสามคูณกับเศษสามส่วนห้ายกกำลังห้าฐานมีค่าเท่ากันไหมฐานมีค่าเท่ากันไหมมีค่าเท่ากันถูกไหมครับคือสามส่วนห้าฐานคือสามส่วนห้าเหมือนกันเลยแสดงว่าให้นำเลขชี้กำลังมาทำกันได้เลยครับบวกกันได้เลยก็เป็นเศษสามส่วนห้ายกกำลังสามบวกห้าก็เป็นเศษสามส่วนห้ายกกำลังอะไรเอ่ยห้าบวกสามเป็นแปดเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ เศษสามส่วนห้า ยกกำลังแปดใส่วงเล็บด้วยนะครับ โอเคครับ เลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมา บวกกัน นะครับ มาดูข้อที่สี่ถัดไปเลยครับ ข้อที่สี่ข้อที่ห้าเป็นเศษส่วนที่ติดลบแล้วก็เป็นทศนิยมบ้าง แบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลครับก็มาลองดู ว่า เป็นเลขยกกำลังที่คูณกันฐานเหมือนกันไหม ฐานเหมือนกันถูกไหมครับฐานเหมือนกันในที่นี้คือมีค่าเท่ากันนะครับฐานมีค่าเท่ากันคือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า เท่ากัน นั่นหมายความว่านักเรียนสามารถนำเลขชี้กำลังมาทำกันได้เลยครับ บวกกันได้เลยเนาะงั้นก็ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังลบสามคูณกับ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสี่ เท่ากับคุณครูขอขยับนิดนึง แบบนี้ ฐานมีค่าเท่ากันให้นำเลขชี้กำลัง นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ก็เป็น ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังลบสามบวกสี่ นะครับลบสามบวกสี่ได้ ยกกำลังหนึ่งถูกไหมก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่า ลบสามบวกสี่ลบสามบวกสี่ได้หนึ่งนะครับลบสามบวกสี่ได้หนึ่ง นะซึ่งยกกำลังหนึ่งแบบนี้เราจะไม่นิยมเขียนนะครับยกกำลังหนึ่งแบบนี้เราจะไม่นิยมเขียนเพราะฉะนั้น สามารถตอบได้แค่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเพียงแค่ว่า ศูนย์จุดเก้า แบบนี้ แบบนี้มันจะให้ความหมายว่ายกกำลังหนึ่งอยู่แล้วนะครับเลขชี้กำลังไม่เขียนแสดงว่ายกกำลังหนึ่งนะ มาดูข้อที่ห้าครับเป็นเศษส่วนที่ติดลบกันบ้าง ก็ดูครับว่าฐาน มีค่าเท่ากันไหม ฐานมีค่าเท่ากันก็ใช้สมบัติได้ตามปกติเลยครับเลขยกกำลัง คูณกัน ถ้ามีฐานเท่ากันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย นะครับก็อ่ะ ก็จะเป็นลบห้าส่วนเจ็ด ใส่วงเล็บด้วยนะครับยกกำลังเก้า คูณกับลบห้าส่วนเจ็ด ยกกำลังลบหก ฐานเท่ากันให้นำเลขชี้กำลังมา บวกกันได้เลยนะครับก็เป็นลบ ห้าส่วนเจ็ด ยกกำลังเก้าบวกด้วยลบหก เก้าบวกด้วยลบหก เนาะเก้าบวกด้วยลบหกหรือจะเขียนเก้าลบหกก็ได้นะครับเท่ากัน แบบนี้เด็กๆก็ หาผลลัพธ์เลยครับว่าได้เท่าไหร่ ลบห้าส่วนเจ็ด เก้าบวกลบหกได้เท่าไหร่ครับเก้าบวกลบหกก็จะได้เป็น สามถูกไหมครับ สาม อ่ะทีนี้จากข้อสังเกต จากข้อสังเกตที่คุณครูเคยให้ไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับเด็กๆย้อนกลับไปดูได้นะ กลับไปดูได้นะครับข้อสังเกตพวกนี้จะช่วยในการคำนวณและช่วยในการที่เราจะได้มีการเขียนตอบแบบหลากหลาย และสามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตนะครับ ถ้าเป็นเลขฐานถ้าตัวฐานติดลบและยกกำลังเลขคี่เราสามารถเขียนลบไว้ด้านหน้าได้หรือเขียนได้อีกแบบหนึ่งซึ่งผลลัพธ์จะมีค่าเท่ากัน นะครับข้อนี้ตอบลบห้าส่วน เจ็ดยกกำลังสาม หรือ อีกแบบหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากันนะครับคือลบออกไปข้างนอก ลบแล้วก็ ห้าส่วนเจ็ด ยกกำลังสาม แบบนี้ครับจะมีค่าเท่ากันเนาะเด็กๆย้อนกลับไปดูข้อสังเกตที่ครูให้ไว้นะครับเกี่ยวกับเมื่อเลขยกกำลัง เออเมื่อเลขชี้กำลังเป็นเลขเลขคู่เลขคี่แบบเนี้ยมันมีข้อสังเกตอย่างไรบ้างที่ทำให้ผลลัพธ์ของเลขยกกำลังมันเท่ากัน นะครับซึ่งมันก็จะช่วยเราในการตอบนะครับ นะครับโอเค มาดูในข้อที่หกนะครับข้อที่หก อ่ะ ข้อที่หก ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง เขียนติดกันแบบนี้หมายถึงคูณนะครับเลขยกกำลังที่เขียนติดกันแบบนี้หมายถึงคูณนะ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังห้า บางคนบอกครูครับฐานไม่เหมือนกันแล้วแบบนี้ทำยังไงครับ ฐานไม่ใช่ไม่เหมือนกันนะครับเราต้องดูว่าฐานมีค่าเท่ากันหรือไม่ ถามว่าข้อนี้ครับ ศูนย์จุดห้า กับเศษหนึ่งส่วนสองโอเคมันไม่เหมือนกันในรูปร่างหน้าตาแต่ถามว่ามันมีค่าเท่ากันหรือไม่ คำตอบคือเท่าถูกไหมครับเพราะเศษหนึ่งส่วนสองกับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ เนาะเศษหนึ่งส่วนสองกับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมีค่าเท่ากัน เนาะหนึ่งส่วนสองกับ ศูนย์จุดห้า นะครับขอเขียนโน้ตติดไว้นิดหนึ่ง นะครับเศษหนึ่งส่วนสอง มันเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนาะอันนี้เป็นตัวเลขที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นตัวเลขที่เราคุ้นเคย ขอเปลี่ยนนิดนึงก็คือ หนึ่งส่วนสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ถูกไหมครับ การเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยม เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วน แสดงว่าฐานมีค่าเท่ากัน เป็นเลขยกกำลัง คูณกันและฐานมีค่าเท่ากันนะครับ ลักษณะนี้เราก็สามารถทำได้เลย ทำไมครับ สามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย แต่ทีนี้ครับเราจะเปลี่ยนฐานเป็นอะไรล่ะ เมื่อมันเท่ากัน เราควรเปลี่ยนฐานเป็น ศูนย์จุดห้า หรือควรเปลี่ยนฐานเป็นเศษหนึ่งส่วนสองดี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะถนัดหรืออยากเปลี่ยนแบบไหนก็ได้นะครับ อิสระ หนูจะเปลี่ยนฐานให้เป็น ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน หรือจะเปลี่ยนฐานให้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองเหมือนกันก็ได้นะครับ ก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นลักษณะของแบบฝึกหัดที่เป็นข้อกา แบบทดสอบที่เป็น choice หนูก็ดู choice ครับว่า choice มันเป็นแบบไหน เป็นหนึ่งส่วนสองอ่ะ แสดงว่าเราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสอง ถ้า choice เป็น ศูนย์จุดห้า เราก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นข้อนี้คุณครูขออนุญาตเขียนเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกันเนาะ นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง คูณกับ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังห้า เนาะ ทำได้หลายแบบนะครับ มีค่าเท่ากัน อ่ะ เปลี่ยนมาใช้สีเดียวกันดีกว่า เห็นไหมนะครับ มันมีค่าเท่ากันเนาะ หรือนักเรียนจะเปลี่ยน ศูนย์จุดห้า เป็น หนึ่งส่วนสอง ก็ได้นะครับ ให้แสดงให้เห็นว่าฐานมันเท่ากันก็พอ เมื่อฐานมันเท่ากันแบบนี้เสร็จปุ๊บ สามารถทำอะไรได้ครับ นำเลขชี้กำลัง มาทำไมกัน นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะเป็น สองบวกห้า สองบวกห้า นั่นเอง นะครับ มา ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า ยกกำลัง เจ็ด ศูนย์จุดห้า ยกกำลังเจ็ด เพราะนั้นผลลัพธ์เวลาตอบก็คือสามารถตอบได้สองแบบคือ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังเจ็ด หรือ เศษหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังเจ็ด นะครับ เพราะว่าฐาน รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่มันมีผลลัพธ์เท่ากัน เพราะนั้นเราจะเขียนแบบไหนก็ได้นะครับ แบบไหนก็ได้เนาะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดมันเป็นตัวแปรครับครูน่ากลัวจัง ไม่ต้องกลัวครับ เราแค่มองว่า ฐานมีค่าเท่ากันหรือไม่ ถ้าเขียนด้วยตัวแปรที่เป็นตัวเดียวกัน นั่นหมายความว่าเท่ากันนะครับ ถ้าเขียนกำหนดเป็นตัวแปร ที่เหมือนกัน ตัวแปรเดียวกัน ตัว b เหมือนกัน ถูกไหมครับ แบบนี้ คือมีฐานเท่ากัน เพราะฉะนั้นมีฐานเท่ากันนักเรียนก็ไม่ต้องกลัวเลยครับ แสดงว่าฐานเท่ากันคูณกันแบบนี้นำเลขชี้กำลังมาทำไมกันได้เลย บวกกันได้เลย ก็เป็น b กำลังเก้าคูณกับ b กำลังสิบแบบเนี้ย หรือก็เป็น b กำลังเก้าบวกสิบ เนาะ ก็จะกลายเป็น b ยกกำลัง สิบเก้า เสร็จแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมง่ายมากเลยเพราะนั้นคำตอบคือ b กำลัง สิบเก้า เห็นไหมไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ เลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกัน ให้นำเลขชี้ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันฐานเหมือนกันในที่นี้คือมีค่าเท่ากันรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับเพราะ ต้องดูที่ มูลค่าหรือค่าของมันต้องเท่ากันนะครับ มาดูข้อที่แปดกันครับ ข้อที่แปดนะครับเอาล่ะเป็นเศษส่วนที่ รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันแล้ว นะครับแต่ดูว่ามันมีมูลค่าหรือมีค่าเท่ากันหรือไม่นะข้อที่แปดนะครับเศษสองส่วน เออเศษสองส่วน ห้ายกกำลังสี่ คูณกับ เศษสี่ส่วนสิบ ยกกำลังลบสาม นะครับก็ดูว่า ฐานเท่ากันไหมบางคนมองว่าฐานไม่เหมือนกัน แต่ต้องดูครับว่าฐานมีค่าเท่ากันหรือไม่เด็กๆลองสังเกตสี่ส่วนสิบนะครับ เราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ถูกไหม งั้นลองตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนครับ ตัดทอนดูนะ เมื่อเราตัดทอนเสร็จปุ๊บเนาะหนูจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ใช้แม่สองตัดแล้วกันนะครับสอง สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบอ่ะแสดงว่าได้สองส่วนห้าถูกไหมครับ ได้สองส่วนห้า กำลังลบสาม เห็นไหมว่ามัน เท่ากันไหมครับ เท่ากันเห็นไหม แบบนี้เมื่อตัดทอนเป็นอย่างต่ำแล้วได้เท่านี้นะครับ เมื่อตัดทอนเป็นอย่างต่ำแล้วได้เท่านี้ แล้วปรากฏว่าเลขยกกำลังคูณกันมีฐานเท่ากันไหม เท่าไหมครับเท่าคือมีค่าเศษสองส่วนห้าเท่ากันงั้นแสดงว่าหวานเลยครับหวานหมูเลย นักเรียนก็สามารถทำไมได้ นำเลขชี้กำลังมาทำไมครับ บวกกันได้ เนาะก็เป็นสี่บวกลบสาม เนาะนำเลขชี้กำลัง มาบวกกันได้ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เศษสองส่วนห้ายกกำลังอะไรเอ่ยสี่บวกลบสามได้กำลังหนึ่ง ซึ่งกำลังหนึ่งเราจะไม่นิยมเขียน เราจะไม่นิยมเขียนเพราะนั้นก็จะเขียนเป็นอะไรพอครับ เศษสองส่วนห้า ถ้าไม่มีการยกกำลังของเศษส่วนแล้วนักเรียนไม่ต้องใส่วงเล็บ นะครับไม่ต้องใส่วงเล็บ เนาะแบบนี้ครับยังมีการยกกำลังอยู่ถูกไหมยังมีเลขยกกำลังเขียนอยู่ใส่วงเล็บด้วยนะครับไม่งั้นความหมายผิดนะ แต่ถ้ายกกำลังหนึ่งแบบนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ถ้าไม่ต้องเขียนก็ไม่ต้องเขียนวงเล็บไปในก็ไม่ต้องเขียนวงเล็บเลยนะครับ โอเคนะก็ไม่ต้องเขียนวงเล็บเลย โอเคเพราะฉะนั้นสรุปตอบได้เลยครับว่า ข้อนี้ตอบ เศษสองส่วน อ่า โอเคนะ ไม่ยากนะครับลองไปทำไปฝึกหัดแล้วลองทบทวนดูนะครับทบทวนเรื่องสมบัติเลขยกกำลังข้อแรกเลยก็คือ อะไรเอ่ยเลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน กับอีกอันหนึ่งคือข้อสังเกตยกกำลังเลขคู่เลขคี่อันนี้เด็กๆลองย้อนกลับไปคลิปไปดูคลิปเก่าของครูได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ